ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 ครับลงพื้นที่อำนวยความสะดวกทหารใหม่นะครับที่ต้องการส่งเงินกลับบ้านให้ครอบครัวผ่านระบบ mobile banking ครับ ไปดูบรรยากาศกันครับเป็นแถวเป็นแนวกันอย่างนี้เลยนะฮะในการที่จะจ่ายเงินเดือนประจำวันผ่าน mobile banking ของมณฑลทหารบกที่ 39 ค่ายพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งจะจ่ายเงินนะครับผ่านกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังดำเนินการจ่ายโอนค่าตอบแทนผ่านระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการทางสังคมนะครับหรือ e-social welfare นะครับเข้าสู่บัญชีธนาคารส่วนบุคคลของทหารใหม่ ตามเงินเดือนตามขั้นบวกกับเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวโดยทหารกองประจำการสามารถทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าโอนเงินให้กับครอบครัวได้ทาง e-banking ไม่ต้องไปเข้าแถวกดเงินให้เสียเวลาเป็นการรักษาระยะห่างกันด้วยนะครับแล้วก็การที่จะออกเป็นที่ชุมชน
หรือว่า จะใช้ ATM แบบเดิมก็ได้นะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ ก็ได้กำชับนะคะ ผู้บังคับหน่วยให้คำแนะนำเรื่องการออมและการใช้เงินให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด รวมถึงการจัดสรรรายได้ให้กับบุพการีและก็ครอบครัว ถือเป็นการช่วยเหลือในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ
นะครับยินดีกับพลทหารกับเงินเดือนเดือนแรกนะครับสำหรับอีกผลัดหนึ่งผลัดที่
ค่ะ
2 ในช่วงปลายปีนี้นะครับในช่วงพฤศจิกายนก็จะมีอีกหลายท่านนะครับที่เข้าไปรับใช้ ชาติในเรื่องของการเป็นข้าราชการทหารพลทหารนับเป็นข้าราชการรับใช้พี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันและทำงานให้กับประเทศชาตินะครับ